เมื่อวานลุงก็ชำกิ่งของ กำยานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Boswellia sacra นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นบอสเวเลียของลุง ก็ได้สักตามที่เห็นแล้วก็วางรวมกันกับเพื่อนๆที่กำลังแตกยอดใหม่ เพราะว่า ต้องอนุบาล ไว้แบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ลุงจะฝึกและทดสอบ แล้วก็ให้เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กลางแดดตั้งแต่เริ่มต้นเลย นะครับ กระถางพวกนี้ลุงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่วัสดุปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อวานนี้ลุงเลือกที่จะ เอามาชำตอนเย็น เพราะว่าการชำตอนเย็นน่ะ หลังจากชำเสร็จแล้วตอนกลางคืนเขาพักตัวแล้วเขาจะ เดินต่อเลย รากเขาจะเดินต่อได้เลย ในตอนกลางคืน แล้วตื่นเช้ามา โดนแดดเขาก็จะสังเคราะห์แสงแล้วก็ทำงาน กระบวนการทำงานทางธรรมชาติของเขาก็ทำงานต่อได้เลย นะครับ เพราะว่าลุงได้ทดลองแล้วเกี่ยวกับ การชำต้นรุ่นแรกๆ ของตัวนี้ตัวกำยานเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือบอสวาเลีย ลุงตัดมาแล้วก็ชำตอนเย็น พอตอนเย็นเสร็จปุ๊บตื่นเช้ามามันก็สดใสนะ มันไม่มีเหี่ยวเลยนะ นี่คือใบแรกแล้วก็ไม่เหี่ยวเลย ซึ่งกลุ่มนี้ก็เช่นกัน ลุงตัดมาก็ชำเลยแล้วก็รดน้ำซึ่งก็ไม่ได้ข้ามวัน แต่ว่าอย่าตัดแต่ตัดตอนแดด แล้ว ตอนกลางวันแดดแดดร้อนๆอย่าตัดนะครับ เอาไปตัดตอนเย็น ตัดตอนเย็นแล้วก็มาชำให้เสร็จแล้วก็ รดน้ำตอนกลางคืนให้จบเลย วันนั้นแล้วก็เช้ามามันก็จะสดใสแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างอย่างที่เห็นนะ นี่คือบอสเลียที่ลุงชำเมื่อวานนะครับ